เมื่อเข้าสู่ เจ็ดถึงแปด เดือนนะคะ พัฒนาการลูกนะคะ ก็คือเริ่มมีความแบบทำอะไรได้เยอะมากขึ้น
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
เจ็ดถึงแปด เดือนจะต้องบอกว่าน้องเด็กบางคนจากที่นั่งได้ตอนแรกโอนเอ็นนะคะ จากที่แบบเราฝึกลูกนั่งใช่ไหมคุณแม่จะสังเกตได้ว่าบางคนลูกก็จะแบบหลังโก่งๆโค้งๆงอๆนะคะเนาะซึ่งจะเจอได้นะคะ เพราะว่าก่อนที่ลูกเขาจะสามารถนั่งได้นะคะ อย่างมั่นตรงอย่างตั้งตรงแข็งแรงนะคะ จะต้องผ่านในส่วนของการที่ฝึกให้กล้ามเนื้อหลังแข็งแรงก่อน เพราะฉะนั้นคุณแม่ไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะทำไมลูกฉันนั่งแล้วหลังโค้งหลังโก่งหลังคดหลังงอหลังลูกจะหักหรือเปล่าแล้วแขนลูกต้องเท้าพื้นไว้ เพราะมันเป็นท่าเซตเบื้องต้นนะคะ ว่าเราลูกเราอ่ะจะต้องนั่งแบบนี้ แล้วต้องเอาแขนนะคะค้ำพื้นตัวเองไว้เพื่อที่จะทรงตัว พอเขาเริ่มทรงตัวได้ เวลาเขานั่งอย่างนี้ใช่ไหมคะ เขาจะดูแบบหลังโก่งๆนิดนึงนะคะคุณแม่ จากนั้นคุณแม่พยายามเอาของมาหลอกล่อ ของมาหลอกล่อเพื่อให้ลูกเนี่ยพยายามเอามือนะคะ มาคว้าสิ่งของนั้น เขาก็จะเริ่มปล่อยมือจากพื้นนะคะ มาจับสิ่งของ แล้วพอเขาเริ่มปล่อยปล่อยเขาก็จะเริ่มปล่อยสองข้าง จากนั้นเขาก็จะสามารถที่จะนั่งได้มั่นคงแข็งแรงต่อไป โอเคไหมคะที่ฉันพูดแล้วนะคะ ที่บอกก็คือนั่งได้มั่นคงแข็งแรง ทีนี้คุณแม่บางคนเนาะอยากที่จะให้ลูกค่ะแม่แม่อยากให้ลูกนั่งได้มั่นคงแข็งแรง คือจะต้องบอกว่าถ้าน้องเด็กนั่งได้มั่นคงแข็งแรง คือจะต้องนั่งได้แบบนี้ และเอี้ยวตัวอย่างนี้ได้ เอี้ยวตัวแบบนี้ได้ และคุณแม่จะทำอย่างไรทำให้ลูกเราสามารถแบบเอี้ยวมาด้านนี้ เอี้ยวมาด้านนี้ได้ นั่นก็คือคุณแม่นะคะ หาของเนาะ <laughs> มาหลอกล่อทางด้านล่างแม่เอาของนะคะ มาหลอกล่อทางด้านข้างอยู่สมมุติว่าลูกคุณแม่นั่งอยู่แบบนี้ แล้วคุณแม่นะคะ อยากจะให้ลูกของเรานะคะ หันมามาหยิบสิ่งของคุณแม่เอาของมาวางไว้ทางด้านข้าง แล้วก็เรียกลูกปีนลูก ปีนลูกอ่ะลูกเขาก็จะแบบพยายามหันมานะคะ ถ้าสมมุติว่าลูกเมินลูกเมินคุณไม่สนใจอันดับแรกคือ คุณจะต้องค่อยๆประคองหน้าลูก แล้วก็พยายามเอามือของลูกนะคะ มาคว้าหยิบของเพื่อที่เป็นการสอนเขาว่าลูกหนูต้องเอี้ยวตัวมาหยิบแบบนี้นะอ่ะถ้าลูกทำได้ให้แรงเสริมทันที แล้วก็ค่อยๆวางของนะคะห่างขึ้นห่างขึ้น ลูกก็จะสามารถที่จะเอี้ยวซ้าย เอี้ยวขวานะคะ หยิบสิ่งของได้โอเคไหมคะ ไม่ใช่แบบปล่อยลูกนั่งนั่งไปเลยลูกนั่งไปเลยลูกนะคะ ลูกไม่สนใจบางทีไม่นั่งด้วยนะคะ คุณแม่ขาคุณแม่ขาโอเคไหมอ่ะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้เอง เจ็ดถึงแปด เดือน จะต้องบอกว่าน้องเด็กบางคนก็สามารถที่จะฝึกเกาะยืนได้แล้วนะ เจ็ดถึงแปด เดือนคุณแม่สามารถที่จะฝึกให้ลูกนะคะ เรียนรู้ในเรื่องของการเกาะยืนได้นะคะ นั่นก็คือคุณแม่เองนะคะ หาอุปกรณ์ที่มีความแข็งแรง อย่างเช่นแบบโต๊ะที่มีความแข็งแรงหรือว่าข้อกั้นก็ได้แล้วแต่ถ้าบ้านไหนมีข้อกั้นก็คือจะแนะนำเป็นข้อกั้นมากกว่า คุณแม่ก็คือจับลูกนะคะ ยืนจับลูกยืนนะคะ แล้วก็คุณแม่ค่ะ ให้ลูกนะคะ เอามือค่ะไปจับของสิ่งนั้นนะคะ เพื่อที่จะให้เขาค่ะเกาะไว้ แต่ตอนแรกเขาจะยังเกาะไม่ได้หรอก ให้คุณแม่ค่ะ จับที่ประคองนะคะ ตรงสะโพกลูกไว้ ให้แบบเขามีความแบบว่าสามารถที่จะแบบเกาะได้นะคะ เออ ค่อยๆฝึกนะคะ ฝึกเช้าฝึกกลางวันฝึกเย็นได้นะคะ เพื่อที่ให้ลูกได้เรียนรู้ว่าอ๋อโอเคฉันจะต้องแบบในเรื่องของการเกาะแล้วนะเกาะแล้วนะอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นคือ เจ็ดแปด เดือนคุณแม่สามารถฝึกให้ลูกเริ่มเกาะยืนได้นะแล้วก็ในส่วนของ เจ็ดแปด เดือนจะต้องบอกว่าสิ่งที่ recommend อีกอันนึงคือหนังสือนิทานนะคะหนังสือนิทานเพื่อที่จะได้ฝึกในเรื่องของพัฒนาการการพูดแล้วก็ฝึกในเรื่องของเอ่อการใช้ใช้ภาษากล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อมัดใหญ่การมองเห็นอะไรพวกนี้ค่ะสิ่งที่จะแนะนำก็คือว่าคุณแม่เองจับลูกนะคะนั่งหน้าตักและคุณแม่นะคะอ่านหนังสือนะคะโดยการที่คุณแม่เปิดหนังสือนิทานอ่ะเปิดแบบนี้เลยหนังสือนิทานก็ควรที่จะเป็นหนังสือนิทานที่แบบสีสันสดใสตัวโตโตโตนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่ตัวหนังสือน้อยๆเน้นการพูดและชี้ให้ลูกดูอ่ะยกตัวอย่างเช่นคุณแม่นะคะอ่ะเปิดหนังสือนิทานให้ลูกดูนะคะแล้วคุณแม่ก็ชี้เลยหนูกินอาหารชอบทานพืชผักเออคุณก็พูดไปพูดไปแล้วคุณก็ชี้นะคะคุณก็ชี้ไปเนาะในส่วนของตรงนี้เองก็คือจะให้ลูกนะคะฝึกในเรื่องของพัฒนาการในเรื่องของเอ่อกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะแล้วก็ฝึกในเรื่องของภาษานะคะเนาะแล้วก็ในส่วนของ เจ็ดแปด เดือนอย่างที่บอกเลยลูกจะหันตามเสียงเรียกชื่อได้แล้วก็หันได้แบบอย่างนี้เลยถ้าเรานะฝึกให้ลูกเราเนี่ยสามารถเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาได้แล้วนึกออกไหมคะแล้วก็ในเรื่องของการพูดนะคะก็ฝึกได้เช่นเดียวกัน เจ็ดแปด เดือนนะคะให้เรียนเสียงพูดนะคะคุณคือพยายามพูดกับลูกเสียงในส่วนนี้เองนะคะ เจ็ดแปด เดือนเนี่ยเขาจะสามารถที่เอาปากประกบกันแล้วก็เปล่งเสียงเอ่อง่ายๆอย่างเช่นปาดามาหมาม้าอะไรพวกนี้ค่ะคือเขาจะสามารถแบบพูดได้เพราะฉะนั้นฝึกพูดนะคะพูดช้าๆชัดๆกับลูกและให้ลูกนะคะเรียนแบบเสียงเรานะคะโอเคไหมแล้วก็เด็กในวัยนี้นะคะคุณแม่ถามมาเยอะแม่ไม่รู้จะเล่นอะไรกับลูกเลย เจ็ดถึงแปด เดือนนะคะเขามีความคิดเชื่อมโยง นะคะแล้วเขาอะค่ะจะมีความที่ชอบเล่นจ๊ะเอ๋นะคะคุณคิดอะไรไม่ออกจ๊ะเอ๋เลยลูกนะคะจ๊ะเอ๋ก็คือว่าคุณนะคะจับลูกนะคะแล้วก็คุณเล่นจ๊ะเอ๋กับลูกทางด้านหน้าอย่างเช่นคุณเอามืออังหน้านะคะคุณเอามืออังหน้าแบบนี้นะคะลูกเขาก็จะพยายามแบบดึงมือคุณออกว่าคุณไปไหนคุณไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็เล่นแบบนี้ได้จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋อะไรแบบนี้นะคะลูกเขาก็จะชอบหรือไม่คือคุณนะคะหาผ้าคุณหาผ้านะคะที่เป็นผ้าที่แบบโปร่งเบาสบายนะคะคุณอะเอามากั้นหน้าลูกไว้ยกตัวอย่างเช่นลูกใช่ไหมคะลูกอยู่แบบนี้นะคะแล้วคุณอะอยากจะกระตุ้นพัฒนาการลูกใช่ป่ะคุณก็คือเอาผ้าเนี่ยค่ะมาปิดแบบนี้นะคะแล้วลูกเขาอะไม่เห็นหน้าคุณเขาจะพยายามแบบดึงผ้านั้นออกว่าแม่ไปไหนแม่ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นการแบบว่าฝึกเชื่อมโยงนะคะแล้วก็เขาชอบด้วยในเรื่องของการเล่นจ๊ะเอ๋นะคะเพราะฉะนั้นคุณไปเล่นจ๊ะเอ๋กับลูกได้นะคะ เจ็ดถึงแปด เดือนนะคะโอเคไหมคะเด็กชอบด้วยนะคะในวัยนี้อ่ะ